มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนั่นเอง
ใช่ค่ะเป็นฮูที่มาจากศาลหลวงปู่
รอบด้วยการออกจาริกธุดงค์ประกาศธรรมและบำเพ็ญกุศล
ขอเชิญท่านอธิการบดีจุดเทียนคู่มงคล มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติของเราให้อยู่ครั้งที่สองสร้างเข้าโสกราบครั้งที่สามซื่อเข้าโสกราบครั้งที่
ไม่ต่อเนื่องด้วยกันโดยสมบูรณ์นะครับมันมีการ
หนี สิริมงคลของเรานะครับแจกได้